สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรีวิวดีๆกับทาง AV Tech Guide อีกแล้วนะครับ วันนี้สินค้าที่ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้นะครับ ก็คือทีวีที่อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Panasonic HX750 Series ทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง Panasonic เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ มาในขนาดหน้าจอ ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นิ้วให้เป็นตัวเลือก ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือทีวีตัว หกสิบห้า นิ้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ย Panasonic HX750 Series เป็น โฟร์เค HDR Android TV เห็นชื่อ โฟร์เค HDR เนี่ยก็มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพภาพแล้วนะครับ นอกจากเรื่องคุณภาพภาพทีวีรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบเสียงที่เรียกว่าทันสมัยล่าสุดในเวลานี้ด้วยนะครับ และไม่เพียงระบบภาพและระบบเสียงนะครับ ที่ว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้ Panasonic HX750 Series ยังมาพร้อมกับ Smart Feature ที่เรียกว่าทันสมัยไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกจากคุณภาพภาพและคุณภาพเสียงที่น่าสนใจแล้วนะครับ Panasonic HX750 Series รุ่นนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับราคาที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับ ส่วนราคาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไว้ตอนท้ายเรามาว่ากันอีกทีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมตามผมไปดูในรายละเอียดแต่ละส่วนของทีวีรุ่นนี้กันเลยครับ ในด้านการออกแบบนะครับ Panasonic HX750 Series เนี่ยเขามาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูดูทันสมัยนะครับ โดยเฉพาะตัวกรอบหน้าจอเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีความเพรียวบางมากเลยนะครับ ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น borderless design เหมือนไร้กรอบจอเลยนะครับ เวลาเรารับชมภาพเนี่ย มันก็จะมีความสมจริง มีความเต็มตา ดูแล้วอินมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยความเพรียวบางผสานกับขอบเหลี่ยมมุมต่างๆของตัวทีวีนะครับ เมื่อมาผสานกันแล้วเขาเรียกว่า Slim Design นะครับ เป็นดีไซน์ที่มีการผสมผสานระหว่างความสวยงามและรสนิยมได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ Panasonic HX750 Series เนี่ยยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่เรียกว่าสามารถอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้ท่านผู้ชมได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้วต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี พอร์ต ยู เอส บี ขั้วต่อเสาอากาศนะครับ หรือขั้วต่อสายแลนสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบเสียบสายนะครับ นอกจากนั้นแล้ว HX750 Series เนี่ยยังมีการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่าน Wi-Fi นะครับ เพื่อ stream คอนเทนต์ต่างๆจากแอปยอดนิยมได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธนะครับ เพื่อให้เราสามารถฟังเสียงจากลำโพงหรือหูฟัง หรือว่าเชื่อมต่อคีย์บอร์ด หรือว่าตัวจอย controller นะครับ เพื่อใช้ในการเล่นเกมได้ด้วยนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ บลูทูธที่มาในทีวีรุ่นนี้ยังเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อเนี่ยที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไว้แต่ตอนต้นแล้วนะครับว่า ทีวี Panasonic รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ความคมชัดของภาพเหมือน โฟร์ เค ที วี ทั่วๆไปเท่านั้นนะครับ แต่เขายังเป็น โฟร์ เค HDR TV ที่ให้ความสำคัญกับความคมชัดและความเป็นธรรมชาติของภาพในทุกๆสภาพแสงด้วยนะครับ โดยทีวีรุ่นนี้เนี่ยเขารองรับระบบภาพ HDR หรือ High Dynamic Range ในรูปแบบของ Dolby Vision ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลานี้นะครับ เราสามารถรับชมภาพที่เป็น Dolby Vision เนี่ยได้จากทั้งแผ่น โฟร์ เค Blu-ray หรือไม่ก็ stream จากแอปพลิเคชันอย่าง Netflix นะครับ ทีนี้พอเรามีภาพที่มีขนาดใหญ่โตอย่างนี้นะครับ รวมกับความคมชัดแบบ โฟร์ เค และระบบภาพแบบ HDR รวมทั้งเทคโนโลยีแผงหน้าจอแบบ Super Bright Plus ของ Panasonic นะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นพร้อมๆกับผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ จนถึงเวลานี้เนี่ยมันก็ดูสวยงามเป็นธรรมชาติอย่างที่ท่านได้รับชมกันอยู่นี่แหละครับ ไม่เพียงระบบภาพเท่านั้นนะครับ ในด้านระบบเสียงเนี่ยทีวีรุ่นนี้ยังพร้อมรองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ คือถ้าเราเอาเครื่องเสียงหรือ Soundbar นะครับลำโพง Soundbar ที่รองรับ Dolby Atmos มาต่อกับทีวีรุ่นนี้ เราก็จะเข้าถึง ความกระหึ่มนะครับของระบบเสียงรอบทิศทางที่โอบล้อมเสมือนจริงที่สุดในเวลานี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ Panasonic HX750 Series นะครับแตกต่างจาก Android TV ทั่วไป นอกจากเรื่องของคุณภาพภาพและคุณภาพเสียง รวมถึงการเชื่อมต่อที่คล่องตัวฉับไว และก็มี Chromecast Built-in มาแล้วนะครับ ความพิเศษของทีวีรุ่นนี้ก็คือมันมาพร้อมกับหน่วยความจำในตัวอีก สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เปิดโอกาสให้เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างมากมายนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง YouTube นะครับ หรือบริการวิดีโอ on Demand อย่าง Netflix วี ที วี ไลน์ ที วี True ไอ ดี จนถึงแอปพลิเคชันในกลุ่มเกมที่เราสามารถดาวน์โหลดได้โดยตรงจาก Google Play เข้ามาไว้ในตัวเครื่องได้เลยนะครับ ทำให้เวลาใช้งานน่ะยิ่งสะดวกมากขึ้นไปอีก ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของทีวีรุ่นนี้อย่างที่ผมได้เรียนไว้เมื่อตอนต้นนะครับ ว่าทีวีรุ่นนี้เนี่ยนอกจากภาพเสียงนะครับเขายังรองรับในส่วนของ Smart Feature ด้วยนะครับ Smart Feature คืออะไร Smart Feature คือคุณสมบัติในการรองรับอุปกรณ์ IoT หรือ Internet of Things ที่อยู่ในบ้าน Smart Home ของเรา บ้านสมัยใหม่นะครับ หลาย ๆ บ้านเนี่ยมีระบบ Internet of Things หรืออุปกรณ์ Smart Home เนี่ยอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว ทีวีรุ่นนี้เขาก็พร้อมรองรับแล้วนะครับ โดยเขารองรับการสั่งงานผ่านระบบเสียงพูดของเราด้วยนะครับ ซึ่งวิธีง่ายๆก็คือเราแค่หยิบรีโมทเขาขึ้นมาแล้วกดปุ่มนะครับ เรียกใช้งานฟังก์ชันนี้ แล้วก็พูดผ่านไมโครโฟนแบบ Near Field ที่อยู่ในตัวไมโครโฟนออยู่ในตัวรีโมทคอนโทรลนี้นะครับ เท่านี้เองนะครับ ระบบก็พร้อมสั่งงานเรียบร้อยแล้ว เราจะสั่งปิดเปิดไฟ สั่งเพิ่มลดเสียง สั่งปิดเครื่องชงกาแฟ เปิดเครื่องชงกาแฟหรี่ไฟหรือเปลี่ยนสีไฟเนี่ยทำได้หมดเลย หรือเรียกใช้เครื่องดูดฝุ่นให้มันเริ่มทำงานก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยระบบของเขาเนี่ยง่ายไปกว่านั้นนี่ครับเขารองรับภาษาไทยด้วยหลาย ๆ คนเคยใช้ระบบพวกนี้เราจะต้องออกเสียงภาษาอังกฤษซึ่งบางคนอาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่ระบบของ Panasonic ในที่นี้เขารองรับภาษาไทยด้วยนะครับ และที่ง่ายไปกว่านั้นอีกนะครับ ในกรณีที่เรามือไม่ว่าง หรือเราอาจจะมือเลอะอยู่นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องหยิบรีโมทขึ้นมาพูดทุกครั้งไปนะครับ เพราะว่า Panasonic เนี่ยเขาใส่ไมโครโฟนที่เรียกว่าเป็น Far Field Microphone เอาไว้ในตัวทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนการใช้งานเนี่ยแล้วก็เพียงแค่ไปเปิดสวิตช์ไมโครโฟนที่อยู่ด้านหลังทีวีก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถสั่งงานเขาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ โอเค Google เปิดไฟ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ หรือโอเค Google เปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้า นี่ครับ ง่ายไหมครับ โอเค Google ปิดไฟ นี่ครับ เห็นครับ ตอบสนองได้รวดเร็วฉับไวโอเค Google เพิ่มเสียง นี่ครับเขาก็จะเพิ่มมา โอเค Google ลดเสียง
โอเค
โอเค Google เพิ่มเสียงไปที่ ยี่สิบ หรือเราจะสั่งให้ทีวีเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่น โอเค Google เปิด Spotify
กำลังเปิดสปอติฟาย
เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ <laughs> เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงง่ายๆเลย หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการสั่งงานด้วยเสียง เราอาจจะต้องการสอบถามข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ระบบเองก็สามารถรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่น โอเค Google สภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศา และมีเมฆเป็นบางส่วนในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา และต่ำสุด ยี่สิบหก องศา
เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ โอเค Google เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่ากับกี่บาท
เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่ากับประมาณ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
หรือว่าอย่างตอนนี้นะครับ ผมเปิด YouTube อยู่ ผมอาจจะสั่งให้ทีวีเนี่ยค้นหาคอนเทนต์ใน YouTube ได้ด้วยนะครับ โอเค Google ค้นหาวิธีทำครัวซอง
ได้สิ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่นะครับ เขาก็จะหาให้ผมง่ายๆแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ เราได้รับชมกันทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ สำหรับ Panasonic HX เจ็ดห้าศูนย์ Series เครื่องนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าทีวีเครื่องนี้เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้คนในยุคนี้เลยนะครับ เพราะมันไม่ได้พูดกันเฉพาะแค่เรื่องของภาพ หรือเรื่องของระบบเสียงเท่านั้นนะครับ แต่เขายังได้หลอมรวมเอา หรือผนวกเอาไลฟ์สไตล์ที่อยู่รอบๆตัวเราภายในบ้านของเราเนี่ยหลายๆอย่างมาไว้รวมกันเองนะครับ เหมือนกับว่าทีวีเครื่องนี้จะทำหน้าที่เป็น smart entertain เป็นศูนย์รวมของระบบ home entertainment ภายในบ้านของเรานะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการรับชมทีวีเครื่องนี้มันจะทำให้ประสบการณ์ในการรับชมทีวีของเราเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจทีวี Panasonic HX เจ็ดห้าศูนย์ เครื่องนี้นะครับ สามารถไปลองชมด้วยตาของท่านเองนะครับ หรือเลือกซื้อได้แล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของ Panasonic ทั่วประเทศนะครับ และเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอรีวิวดีๆ มีสาระอย่างนี้นะครับ รวมถึงกดติดตามช่องทางต่างๆของเราไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook AV Tech Guide หรือว่า YouTube Channel ของ AV Tech Guide นะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกับคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระอย่างนี้ที่นี่ที่เดิมเพิ่มเติมคืออัปเดตอยู่เสมอ สวัสดีครับ